หมีเนยหรือ Butter Bear นะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่มาสคอตตัวหนึ่งเท่านั้น แต่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขและความอบอุ่นในใจของเหล่าแฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศ ด้วยเสน่ห์ที่ไม่ซับซ้อนและการแสดงออกที่น่ารักทุกครั้งที่เห็นหมีเนยได้ก้าวข้ามความเป็นเพียงตัวละคร และกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผู้ที่ติดตามน้องนะครับ แฟนคลับหลายคนแสดงความคิดเห็นผ่าน Advanced Biz Media ว่า ความอ่อนโยนและความใส่ใจในทุกการกระทำของหมีเนยนั้นทำให้รู้สึกถึงความรักและความใกล้ชิด ตัวอย่างเช่นนะครับ ทุกอย่างเครียดไปหมดโชคดีที่มีน้องหมีเนยช่วยเยียวยาจิตใจ คอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับที่สะท้อนถึงความสำคัญของหมีเนยในฐานะที่ช่วยเติมเต็ม ในยามที่ชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทายนะครับ ในแง่จิตวิทยาน้องหมีเนยสามารถสร้างความสุขให้กับผู้คนได้อย่างง่ายดายด้วยภาษากายที่เป็นมิตรและเสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายามทำให้เหล่าแฟนคลับรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่เห็นน้องนะครับ โดยมีคำบอกว่าหมีเนยคือความสุขของฉันเหนื่อยเหนื่อยท้อท้อแค่ดูน้องยิ้มก็มีความสุขแล้ว ความเห็นจากแฟนคลับอีกคนหนึ่งแสดงให้เห็นว่าหมีเนยกลายเป็นอาหารใจที่ไม่ซับซ้อน แต่เต็มไปด้วยพลังบวกครับ ความสำเร็จของหมีเนยในการครองใจมหาชนมาจากความพยายามในการเชื่อมต่อกับเหล่าแฟนคลับผ่านความเรียบง่ายและความเป็นมิตร ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกท่าทางหรือคำพูด การที่แฟนคลับรู้สึกถึงว่าหมีเนยอยู่เคียงข้างและพร้อมที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนในทุกสถานการณ์ กลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทุกคนรักและผูกพันกับน้องอย่างลึกซึ้งครับ แฟนคลับหลายคนก็ยังกล่าวอีกว่า ไม่ต้องรับยาซึมเศร้าตั้งแต่รู้จักน้องหมีเนยค่ะ นี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าหมีเนยไม่ได้มีเพียงแค่ความน่ารักอย่างเดียว แต่มีผลต่อสุขภาพจิตในทางที่ดีอีกด้วย ซึ่งตรงนี้ตรงกับคำกล่าวที่ว่าความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันนั้นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดโดยน้องหมีเนยได้มอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับความรักที่แฟนคลับมีต่อน้องหมีเนยนั้นมั่นคงและก็ยั่งยืน มีคำกล่าวอีกว่า น้องคือความสุขของฉันไม่ว่าวันไหนๆแค่ได้เห็นน้องยิ้มก็มีความสุขแล้ว ซึ่งแสดงถึงความปรารถนาดีและความผูกพันที่ไม่มีวันจาง ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน น้องหมีเนยจะคงอยู่ในใจเหล่าแฟนคลับอีกยาวเท่านานครับบำรุงผิวที่คุณรักด้วยสวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา